ก็ต้องกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆที่รับชมทุกท่านนะครับ ก็ ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ ที่ผมบอกไว้ว่าไอเทมของลูก 53 มิลเนี่ยก็จะมีลูกสูบ มีสปริงวาล์วแล้วก็มี camshaft นะครับ ก็ ใครติดตามอยู่ผมบอกเลยนะครับว่าเร็วแน่นอนครับ เร็วแน่นอนครับ step นี้แล้วก็ร่องแหวนไม่มีแตกด้วยครับ ถ้าทำตามที่ผมบอกหรือว่าใช้เทคนิคที่ผมทำนะครับ ส่วนเรื่องลูกสูบผมก็ไม่ได้กักไม่ได้อะไรนะครับ ก็บอกหมดนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะไปปรุงให้อร่อย หรือว่า ใครจะทำมันได้มากกว่าที่ผมทำแนวทางไว้ให้แค่นั้นเองครับโอเคครับ นี่ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วผมบอกว่าสปริงวาล์วมีหน้าที่อะไรนะ ทุกคนคงได้ดูนะครับ ส่วน EP ที่2เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ลูกสูบครับ ลูกสูบความสัมพันธ์กับสปริงวาล์วมันก็มีนะครับ ผมบอกเลยคือเป็นตัวเขาเรียกว่า สร้างกำลังอัด ที่หัวลูกสูบของเขานะ หรือร่องแหวนของเขานะครับ ก็หลายๆคนครับ ผมบอกก่อนผมจะมีรูปตัวอย่างมาให้ดูนี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มีใครเห็นไหมครับ เห็นไหม ว่าไอ้ฝั่งเนี้ยฝั่งลูกใหม่เนี่ย แหวนเขาจะสูงกว่า แล้วก็หัวเขาก็จะสูงกว่าเห็นไหมครับ ชัดไหม ประมาณนี้นะครับ คือผมบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ก็53เหมือนกันนี่ก็53เหมือนกันครับ ก็ อยู่ที่คนจะเลือกใช้ว่าใช้เป็นแนวไหน แต่ส่วนผมใช้แบบนี้เพราะว่าผมเล่นกำลังอัดผมใช้น้ำมัน E85 ก็น้ำมัน E85 ก็ จากคลิปของผมแต่ละคลิปก็จะเน้นนะครับเรื่องน้ำมัน E85 ว่า มันมีคุณสมบัติแบบไหน ก็ลองไปติดตามกลับไปย้อนดูได้นะครับนี่ครับผมพูดก่อนว่าลูกสูบเนี่ยหนึ่งเลย หัวเห็นไหมครับ หัวที่ผมใช้จะไม่นูนมาก เพราะฝาที่ผมใช้เนี่ย ผมก็แทบจะไม่ต้องไปแตะอะไรมากมายเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูได้นะครับ ผมบอกเลยว่าลูกสูบก็เอามาสำหรับผมนะ ก็สั่งที่ผมได้อีกเหมือนเดิมครับ ลูกแบบนี้พร้อมปาดหัวลูกวาล์วครับ ของผมก็ถ้ามีลูกแบบนี้มา ผมก็ปาดเทข้าง ประมาณ 0.4 0.5 ประมาณเนี้ยครับ แล้วก็หลบวาล์วไม่ต้องใหญ่มาก เดี๋ยวกำลังอัดมันจะหายแค่นั้นเองครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็ผมบอกก่อนว่าลูกสูบประมาณนี้คือมันจะให้กำลังอัดเยอะก็คือจากที่ผมวัดเมื่อกี้นะว่าร่องแหวนเขาจะสูงแล้วก็ ตรงเนี้ย คือมันสวยครับพูดง่ายมัน3 มิลหน่อยๆผมว่ามันสวยแน่นอนแต่สำหรับใครหลายคนที่ใช้ลูกแบบนี้อยู่นะครับตระกูลพวกนี้อยู่แล้วเจอปัญหาตรงร่อง ID ตรงเนี้ยที่หลบวาล์วแล้วมันแตกนะผมก็ทำคลิปไปแล้วว่ามันเกิดจากอะไรก็คือกำลังอัดมันเยอะเกินไปนี่แหละคือสิ่งที่ผมนึงบอกเลยว่า ผมทำเป็นแนวทางให้บอกแนวทางให้ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผม พูดเนี่ยมันดีที่สุดแต่อยู่ที่ว่าใครจะไปปรุงแล้วอร่อยหรือว่าใครจะไปปรุงแล้วก็ไม่อร่อยก็มีเหมือนกันนะครับเนี่ยครับอยู่ที่การจูนครับอยู่ที่การไล่ผมบอกเลยว่าของจะดีแค่ไหนคุณไล่ไม่เป็นคุณก็ไม่เร็วแล้วคุณก็ไม่แรงครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรมากครับ นี่ครับของผมก็จะมีนี่นะครับรูน้ำมันครับ โดยทั่วไปส่วนใหญ่จะไม่มีรูน้ำมันตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูที่ร่องแหวนกวาดน้ำมันตรงนี้ครับของผมจะพิเศษคือจะมีรูน้ำมันตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ หัวประมาณนี้ผมจะให้ดูหัว ยังไงดีวะเนี่ย เนี่ยครับ มันต้องวัด จากรูปพวกนี้ครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่ามันสูงแบบไหนมันไม่นูนมากครับผมบอกก่อนว่ามันไม่นูนมากเห็นไหม เห็นไหมครับ ผมก็พยายามจะให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ผมบังแสงให้นะครับแป๊บนึงครับ ประมาณนี้นะครับ คือแหวนมันก็จะพอดีครับพูดง่ายๆว่าถามว่าทำไมผมไม่ไปเล่นลูกที่มันเป็นหัวนูนหรือว่าร่องแหวนสูงผมบอกตรงเลยนะครับว่า มันก็ใช้ได้นะแต่สำหรับผมก็คือน้องๆไง ลูกสูบไม่ต้อง ตีแบนอะไรมากก็แบบเนี้ยพื้นที่น้องๆสามารถที่จะทำรถได้อะไรประมาณเนี้ยครับจับต้องได้พูดง่ายๆก็คือ ส่วนใครสนใจลูกแบบนี้ก็ ทักมาที่ผมได้นะครับก็คือลูกสูบแบบนี้ผมบอกเลยให้กำลังอัดเยอะร่องแหวนเขาพอดีมากหัวโอเคทุกอย่างเลยผมบอกตรงเลย เนี่ยครับ53มิลก็ ส่วนใครสนใจก็ทักมาที่ผมได้ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook เอาไว้ให้ก็ใครสนใจก็ทักแชทหรือ โทรมาคุยกับผมได้นะครับเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ สั่งเยอะได้ถูกครับสั่งน้อยก็เดี๋ยวก็ราคาก็ ว่าตามท้องเรื่องครับโอเคครับขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเพียงแค่ อยากจะบอกว่าลูกสูบที่ผมใช้แบบไหนเผื่อเป็นแนวทางหรือใครมีไอเดียที่จะใช้ลูกหัวนูนหรือแหวนสูงก็ถ้าไล่ได้ก็ไล่ไปผมก็ไม่ได้ไปบอกว่าตรงไหนดีหรือตรงไหนไม่ดีแต่ผมว่าแบบเนี้ยน้องๆจับต้องได้ครับราคาก็ ไม่ใช่ไม่รุนแรงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้าครับนี่แหละครับ ไฮไลท์ของ53มิลอยู่ที่ตัวนี้นะครับก็คือผมบอกกันเลยว่าอยู่ที่ตัวนี้แน่นอนครับจุด ไฮไลท์สุดท้ายเลยของ item ของมันก็คืออยู่ที่ camshaft ของมันเดี๋ยวใครอยากรู้ว่าสเปคควรใช้แบบไหนเอวแบบไหนก็ กดติดตามมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้ว่าควรใช้แบบไหนเป็นแนวทางหรือพี่ๆน้องคนไหนใช้อยู่อาจจะตอบโจทย์ว่าเฮ้ยตรงสเปคที่เราใช้เลยแต่เขาปรุงแบบไหน เผื่อปรุงแบบไหนเผื่อเดี๋ยวผมจะแถมให้ว่าหัวฉีดต้องไล่แบบไหนกับน้ำมัน E85 โอเคครับแล้วก็ อาจจะมีฝาแถมให้ว่า ควรเกาแบบไหน CC เท่าไหร่โอเคครับอย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆครับโอเคครับขอบคุณมากครับ